โอ้
ครับ
ไปเทไหนวะ
เรียบร้อยบ่
เออ เทศูนย์เด็กเนาะ
กินลาบไม่ได้
โอ้
เฮ้ยจับเคล็ด
ฮะ ไหนเออว่ะ
นู่นนู่น ยาวขี่ตามกันไปเลยเหรอ
เออ
ไม่มานี่เลยเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวเราค่อยไป โอ้ LS ครับ เข้าไปถ่ายที่บ้านน้องเรา เรามาดูกัน บักโน บักโน เปลี่ยนสำนักแล้วครับ จากช่างเต็มมา ช่างเก่ง เฮ้ย อันนี้ล้างแล้ว อันนี้ชาม ผมเพิ่งไปซื้อมาเมื่อเช้า ตัวเนี้ยมันหาย ตัวนี้มันรหัสเป็น CDO หนึ่ง ผม อันนี้ผมเบิกศูนย์มานะครับ แต่ว่ามันหาย ก็เลยได้ซื้อใหม่ ไม่เป็นไรครับ โทรไปถามเพื่อนแล้วหาไม่เจออยู่สุรินทร์อันนี้ฝาก็เปิดแล้วครับ น่าจะเสร็จอยู่ครับ วันนี้ได้ประกอบเครื่อง แล้วก็รอแค่ท่อแล้วก็คาบูมีแล้วครับ ท่อส่งไปผ่าอยู่ สปริงวาลในโซนิกครับครบหมดแล้ว แจ๋วเลยเว้ย
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวมาประกอบ
แล้วจะประกอบไหมพี่
ใช่
อันนี้ก็สลักลูกสูบครับ CB ไปเอามาเมื่อเช้าเหมือนกัน เสร็จแล้วครับ วันเนี้ยวันเนี้ยได้ประกอบแล้วก็เสร็จแล้วครับ โอ้
น้ำมันเบอร์อะไรวะสองไทยเนี่ย
ไหน ประมาณร้อยสิบแปดแล้วมั้งผมเทียบลงมาเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ใช่ตัวเนี้ยลงน้ำมันเบอร์อะไร
มันไม่มีเบอร์ ผมวัดเอา
ประมาณร้อยสี่แปดได้ไหม
ประมาณนั้น
เออ เปลี่ยนแต่อากาศลงก็ได้
อันนี้ก็ทำเครื่องครับ ไล่ไล่จัดสักคันเนาะ <laughs> เห็นแล้วก็เกิดกิเลส รู้สึกไงครับ เมื่อกี้เจอสาวแคท
ไปแล้ว เปิดอ่านร้านเลย
พี่ว่าอื่นจะได้มากับสองคนนั้นไหม
ได้ไหมครับเพียง
มา มาอยู่
ไม่โชว์เลยเหรอ
อืม
บินยาวมาเลยอะ
เอาคืนหมุน
เดี๋ยวต้องไปถ่ายแล้วไม่ได้ไม่ได้
ตามเสียบอยไปเลยอะตะกี้อะว่าไม่แวะเลยอะว่าพลาดแล้ว
โอ้ แต่อื่นบอกแต่เช้าแล้วว่าจะมา
ใช่ไหม
เออ
เราออกมาเขาก็มาพอดีอะ
แต่ก็ไม่ได้มีใครบอกว่าเออผมแม่ไม่ตอนแรกอะผมคิดว่าจะไม่ได้มาจริงไง
เออ
ก็เห็นแกโทรไปก็สาวแคทยังอยู่บ้านอยู่เลย
เพิ่งออกมาเมื่อกี้กี่โมงแล้ววะ
เออ
มาเลยนะ
บ่ายครึ่งแล้วบ่ายโมงครึ่งแล้ว
บ่ายแล้ว
เออ
โอเจเนอร์กับรถเก๋งอ่ะจอดหน้าบ้าน
สักคันเนาะ
ฮะ
สักคันเนาะ
นี่นะ
รถเก๋งใคร
เออเหมือนเหมือนมีงบอะ
เฮ้ย
ไหน
เดี๋ยวเย็นผมว่าจะไปตัด
เฮ้ยมันคุยกับใครวะ
เหลือให้
นะจะไปไหน
เฮ้ย
คุยกับใครไหนดูหน่อยอ่ะ
เขาว่างแล้ว เดี๋ยวเขามานี่แหละ
อี
เอ้ยเกือบรีบกดวางเลยนะตะเกีย
ใคร เออ
เออเดี๋ยวก็รู้เองเดี๋ยวเขาก็มานี่อะ
ใช่ไหม
ฮะ คุยกับใครตะเกีย
เดี๋ยวเขาก็มา
ฮะ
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 เฮ้ยทำไมรีบวางโทรศัพท์จังวะ
ฮะ
คุยกับสาวแคท
เนี่ยยะ
เอาไหนเปิดดูเปิดดูหน่อยเปิดแชทดูหน่อยเอา
ไม่โทรในเบอร์
เฮ้ย
เอาใช่ไหม
โอ้จริงไหมมีเบอร์เขาด้วยบอก
โทรเบอร์
แล้วมีเบอร์ได้ไงนี่
ฮะ
ก็เขาขอเบอร์เมื่อกี้เองเนาะ
ฮะ โอ
อ๋อโอ้้มีเงินโทรด้วย
ขอเบอร์ตอนไหนเขาขอเบอร์ตอนไหน
ไม่รู้
เฮ้ยไหนโทรมาใหม่ไหมว่าจะ
เฮ้ยมาหาเรียกมาหาเลยดิ
ไหนไหนดูหน่อย
เฮีย
บอกแล้วบอกเขาแล้ว
โอ
บอกว่ามา
ก็
้
นี่เหรอ
โทรมา
เขาโทรมาบอก
ก็เขาบอกว่าปั๊มมอโทรไหนก็บอกว่าถัดมาหน่อย
ไม่มีเน็ต
ยา
นึง
รายการแล้ววะ
โอ้ยเย็ดนะคะทีหลักค่ะ
ยา โทรเดี๋ยวนี้เขาโทรหาเลยเนาะ
ก็เขาขอเบอร์เองเนี่ยนี่ก็ดูอ่ะนี่
ไหน
ตอนแรกโทรเฟซมา ผมบอกว่าไม่มีเน็ต
อืม เอาเบอร์มาเลยเนาะ
ก็เลยเบอร์มาเลยก็ให้เบอร์ไป
เอ้ยอะ เอ้ยอื่นยิ้มเลยอะ
เฮ้ยแต่งตัวหล่อยังนี่
เฮ้ยแต่งตัวดีๆไปยัด
เฮ้ยแค่นี้แหละ
ไม่เอาเสื้ออะไรมา
ในก่อน ยัดในยัดในดี
ยัดในดี
ยับในเลยเหรอ
ๆเออเอาเสื้อยัดในกางเกงโถดดีแล้วยัดในกางเกง
เออฮีถอดเลย
ๆเอ้ยสาวจะมาต้องแต่งตัวดีๆหน่อยวะ
เออ
เอ้ยยัดในให้ดูเรียบร้อยพับคอเสื้อด้วยพับดีๆเออนี่
เออ
เฮ้ยต้องต้องพับแขนเสื้อขึ้นด้วยเดี๋ยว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 จะพับให้เดี๋ยวพับให้ตรงนี้เป็นเด็กช่างเลยนะนี่พับแขนเสื้อนี่
นั่นแหละ อ่ะโอ้
เฮ้ยพับข้างเดียวพอเนี่ยอืมเอาขึ้นอีก
เออเราเลยครับ
เออ
เฮ้ยกระดุมอ่ะมันต้องปลดนะอันนึงหรือแบบทรงเสียปลด
ไปนั่งรอ
เอ้ยปวดปวดหมดเลย
กระดุมอะไรอย่างงี้นะ
นู่นนู่น
เออ
เฮ้ย
นู่นนู่นมาแล้วนู่น
ไหน
อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่เขาผ่านไปแล้ว
ไปเร็ว
อืม
ไม่เขาไม่ได้อยู่บนรถเสียบอยดิ
เขาขับรถยนต์ตาม
ขับรถไป ขับอีกขับอีกโชว์กล้ามเลยดิโชว์กล้าม เออ เดี๋ยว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 พอแล้วพอแล้ว
เอาอีกเอาอีก
อ่าหันมา
เออ
ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวพับให้เหรอ
อ๋อ
เอาโอ
โอ้้หล่อแล้ว ไหน แล้วนัดผู้สาวไว้ไหนนี่ โอ้นี่ครับ
หรอครับ
แฟรงอะไรซิ่ง
ไม่กล้าขับหรอกนี่
ฮะ
กลัวเปื้อน โอ้ดูไปยืนรอ โอ้
ยืนรอเลยวะ
เออ บอกว่า
ฮะมั่วแล้วเขาไปนู่น ผมไปยืนตัก
โอ้ ไปยืน
โชว์ความโชว์ความรอ
โชว์ก่อนเหรอเออ
เองปิดเองปิดไอ้นั้นให้ได้ไหมจะเปิดทำไม
ฮะ ไม่มายืนอยู่ในร่มเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวเหงื่อออกเหม็นอีก เดี๋ยวสาวเหม็น
เปิดอะไรนะ
อืม อืม
สาวเมนตายหรอกต้องรอ
แหมมีการบอกว่าเบอร์มาน่ะ
นั่งนั่งตรงนี้นี่ นั่งตรงนี้ เออ
เอาเบอร์มา
อืม
เอาเบอร์มา
นู่นนู่น
ขอเบอร์เลย
เอ้ยเฮียมึง
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยไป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 เร็วไปเร็วหาสาวเลยไปไปไปเลยไปเลยข้ามไปเลย
มีสาวเพชรมาว่ะเฮ้ย
ไปไปมาไปมาเออรถรถเออโอ้สาวอ้ำตัวนี้ โอ้ สาวปอด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงจ้าลุง
ที่ล่าง
ลุงไหน
มาจากไหนเนี่ย
สวัสดี
อุ้ยสาว สาว
โอ้เปิดกระจกหน่อยมา
ไอเนี่ย มาจากไหนเนี่ย ฮะ
อ่า
มาจากไหนกันฮะ
เนี่ยเลี้ยงเลี้ยงข้าวหน่อย
ฮะ
อุ้ยเลี้ยงข้าวเลยเหรอ
คนมาไกลต้องมาเลี้ยงข้าวเหรอ
ดูด้วยต่อ ดูพี่ต่อ
โอ้ทำไมในนี้มันเย็นจังเลยอะ
เลี้ยงข้าวหน่อย
ฮะ
โอ
เฮ้ยต่อเลี้ยงข้าวสาวหน่อยดิ
้ เออดิ
เลี้ยงข้าวสาวหน่อยดิ เฮ้ยเปิดประตูให้มันอะ เปิดประตูให้มันนะเปิดกระจกเปิดกระจก
เปิดแล้วไม่เปิดหรอ
เปิดกระจกหน่อย
เอ้ย
เออ
อยากไปนั่งรถเด้
ไม่ใช่ลืม
เมื่อวาน
ใจเย็น
ล้อม
เต้งเมื่อวานเขา
ใจเย็นเพิ่งอกหักไม่ใช่บอก
เขาอกหักเด้
เออ ใครอกหัก
ใครใครอกหักอะ
อกหักมันเรื่องธรรมดาจะไปเครียดทำไม
เอ้
ใครอกหัก ใครอกหัก
ใจแล้วอย่ามาปลอบใจ
ย
ฮะ ใครอกหัก
ขอกอดหน่อยวะ
เอ๊ะ
เอ้ย
กอดตัวเองนั่นแหละ
เอ้ ยโอ้โหย
คิดถึงจังเลย
โอ้สาวอ้ามขืนแทนแล้วนี่
เออ
คิดถึงคนนี้เหมือน
เอ๊ะคิดถึง
ไอ
กัน
สาวอ้ำเลยเหรอ
ายโอ้
โอ้กำ
รับ add เฟซหน่อย ไม่รับ add เฟซเลย
เออ
อุตส่าห์ add ไป
เอ็งขึ้นไปนั่งกับสาวอะ
เมื่อเช้าเนี่ย
โอ
อะเปิดประตูขึ้นนั่งเลยอะเอ
้ เออ เปิดประตู
อ
โอ
ขึ้นนั่งกับสาวเลยว่ะ
้ เปิดได้ไหมก็เปิดเลย
เอ้ยสาวเปิดได้นั่งเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเลือกที่รักเอาวางตรงนั้น
โอ้ยที่รัก
เอ้
เอ้ย
ยนั่งกับสาวเหรอ
ครับผม
ฮะ
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ
บ๊ายบายครับคลิปนี้
ชอบชอบไหมสาวโอปออะเอ้า
เอ้ยกอดหน่อยวะ
เออ